คร่าวสี่บทของท่านพญาพรหมโวหารนะครับ มาถึงบทที่สี่ตอนที่สามแล้วนะครับ วันนี้จะมาอ่านภาษาแบบภาษาปริวรรตแบบที่สองให้ฟังนะครับ ก็คือการที่เอา ภาษาไทยนะครับ อักษรนะยืมเพิ่นมานะครับ ยืมเพิ่นมาเทียบกับภาษาล้านนานะครับ เป็นตัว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 นะ แล้วก็เอามาเขียน ตาม กฎเกณฑ์นะมันก็จะเป็นกฎเกณฑ์ของล้านนาอยู่ดีนะครับ แต่หน้าตามันเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็เขียน ผสมกันนะฮะรูปแบบมันผสมกันนะ แต่การอ่านนั้นนะครับ จะต้องรู้ว่าอักษรนั้นยืมมาเทียบเป็นอักษรล้านนาตัวใดตัวใดนะครับ ถ้าคนที่บอกฮู้มาก่อนนะครับ อ่านก็จะผิดเพี้ยนไปเลยนะครับสำเนียงบ่ได้นะครับอ่า คนที่บอกเคยเรียนศึกษามาก็บ่ควรจะมาอ่าน แบบอ่าแบบปริวรรตแบบที่สองนี่นะครับ คือไป อ่าเขียนอ่าน ปริวรรตแบบที่สามนู่นดีกว่านะครับ อ่าลองลองมาติดตามรับฟังได้เลยนะครับ ที่บ่มี เพียบอันดังนี้ ห้อยกำอื่นอัน ป่ามัว ปังตอบตา ไขว้เติงถึงตัว หรือได้ขายงัว พัดแม่ ยามน้อย ลูกงัวใจหมอง ห้องหนอ่อนอ้อย อยากนมปอ ห้ำห้อง เว้นป่างหลังฮือข้ากับน้อง ปัดจากห้อง เมาส่วน ไข่ผู้น้องแม่แป้งจันจวน ตามขบวนแต่เก้าเบื้องเบ้า ตามวาจาอันข้ากับเจ้า ขอนายเล่ากึด หู อย่ามัวเมาผัวอย่าหนัวก้อมจู จุงนิดนั่งตั้งใจฟัง เต็มนายบ่ฮัก บ่บาละขัง เต็มว่านายจัง บ่ปังตอบเจ้า ปี้ขอฮักนาย ต่อเต้ากุ้มเท่า แม่ผมปันมวย อู่จ้อง บ่ได้เป็นผัว ขอเป็นปี้น้อง เหมือนหนึ่งสืบไส้ สายเดียว ตัวปี้นี้ทาล้นจนเที่ยว เหลียวยุบใด เป็นใบย่อมหญ้า ยกหัตถาฝ่ามือเกิ้งหน้า เป็นคนกะนา ไพ่ น้อย ทับสิ่งของเงินทองเล็กน้อย ก็หาบ่ได้ ในมือ อ่อนก่อนนั้น ยังได้กำถือ ติดแปดมือแต่เฟืองสี่เสี้ยว บัดนี้จนทาลนค้อนเขี้ยว เฟืองเงินเดียว บ่สิ